สวัสดีครับน้องๆ วันนี้คุณพ่อผ่านมาแถวถนนรามอินทรากิโลเมตรเจ็ดนะครับผม ก็ได้แวะมาที่สวนสยาม มาทำธุระแล้วก็เลยแวะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมาฝากน้องๆทุกคนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะได้พาน้องมาเน่ มาเที่ยวด้วยนะครับผม อ่าวันนี้คุณพ่อมีข่าวดีมาฝากนะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เข้าฟรีครับผมวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ยกเว้นเสาร์อาทิตย์ หมดเขต สิบเอ็ด มีนาคมนี้นะครับอ่าใครถือบัตรก็รีบมาใช้บริการฟรีกันได้เลยครับ ที่สวนสยามนี่นะครับเอ่อเราก็ไม่ได้เที่ยวกันนานแล้วนะครับ ครั้งสุดท้ายนี่น่าจะประมาณ เจ็ด ปี น้องมาเน่ยังไม่เกิดเลยครับ เอ่อพี่ซิเซ่น่าจะประมาณ สิบ ขวบ นานมากเลยครับผม ไม่ได้มานานนะครับ เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลย อย่างทางเข้าเนี่ยนะครับ จะสังเกตว่า สวนสยามได้มีการจัดนำกระดูกไดโนเสาร์พันธุ์ต่างๆ มาให้เด็กๆได้ชมกันนะครับ ก็จะมีทั้งตัวเล็ก มีตัวใหญ่ แล้วก็มี เจ้าคอยาวนะครับผมเนี่ยครับ คอยาว ทำเหมือนมากๆนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าของจริงหรือเปล่า ถ้าเป็นของจริงเนี่ยคงสุดยอดน่าดูเลยนะครับผม แล้วก็จะมีอยู่ตัวหนึ่งที่เป็นกระดูกของเจ้าสเตโกซอรัสนะครับ ที่น้องมานี่เขาชอบนะครับ เอามาเล่นประจำเนี่ยนะครับ เนี่ยครับสเตโกซอรัส แล้วก็ ก็จะมีการจำลองสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญนะครับ อย่างข้างหลังที่เห็นนั่นก็จะเป็นเนี่ยนะครับ เสาชิงช้าของกรุงเทพมหานครนะครับ ทำเหมือนของจริงมากเลยครับผม สวยนะครับผม เป็นไงบ้างครับ น่าเที่ยวมากๆเลย เดี๋ยวคุณพ่อต้องพาน้องมาเน่มาเที่ยวซะแล้ว อ่า วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไป ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ